โอเคเห็นสองคนสามเลยไม่ใช่สอง หนึ่งสองสาม <laughs> หมด บอกเลยหมด มองหลังมองหลัง มองหลังหน่อยอีกคนนึงมองหลัง <laughs> double kill ไปคือโถมกันมาบ่อยเกินฮิวไม่ทันแล้วเนี่ย ฮิวไม่ทันลากไปเขายิงเราไม่ทันว่ะเราก็ลาก ลากแบบเนี้ย hip fire ให้อีกคนนึง เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมชื่อแสงและโซลในวันนี้นะครับกลับเข้ามาสู่กับเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมใน map ที่มีชื่อว่าFrontlines นั่นเองนะครับผมก็เกมนี้นะครับเป็นเกมแนว FPS ที่ หลายๆคนชื่นชมแล้วก็เป็นที่ชื่นชมกันมากว่าภาพมันสวยเวอร์นะครับผมหลังจากที่ผมไปลองเล่นดูแล้วหลายๆรอบเนี่ยคือจริงๆเนี่ยเล่นมาตั้งนานแล้วครับแต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้มาทำคลิปนะครับต้องบอกได้เลยว่าเป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่เกมเท่านั้นที่สามารถ จัดการคอมผมลงได้นะครับผมถึงขนาดที่ว่า ปรับกราฟิกลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมปกติเนี่ยจะเล่นกราฟิก8 9 หรือไม่ก็10 ไปเลยนะครับแต่ว่าเกมนี้คือมันไม่ไหวจริงๆภาพมันสวยเกินไปแล้วก็ประกอบกับตัวเกมเนี่ยยังเป็น demo หรือว่าเป็นตัวทดลองอยู่นะครับผมก็อาจจะ มี lag ๆบ้างมีกระตุกบ้างอะไรแบบนี้นะครับจึงจำเป็นจะต้องลดกราฟิกมาจนถึงระดับนี้เลยนะครับผมอ่ะหลังจากที่ชื่นชมกันมาเยอะแล้วนะครับผมเกม FPS เนี่ยจะดีหรือไม่ดีนะครับก็ขึ้นอยู่กับ gunfight แล้วก็ gameplay นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงจะเหมาะสมกับราคาที่พูดคุยกันไว้หรือเปล่านะครับผมก็ไปเริ่ม gameplay กันได้เลยนะครับผมไป let's go มาเกิดมาก็ตัวเกมก็จะหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวลองปรับกราฟิกแบบเต็มดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ย FPS มันจะออก drop ๆหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็พอที่จะเล่นได้อยู่แต่ว่าเพื่อความลื่นไหลนะครับผมก็อ่ะ5แล้วกัน <laughs> ภาพมันจะดูน่าเกลียดน่าเกลียดหน่อยนะครับสำหรับอันนี้คอมผมก็คิดว่าน่าจะระดับกลางๆนะไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเอ้ยมาละอ้าว ไม่นับได้ไหมอันเนี้ยไม่นับนะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเนี่ยเราน่าจะเสร็จตอนเนี้ยเฮ้ยเขา hip fire ใส่เลยเหรอถามจริงเจอ hip fire ใส่แบบนี้ยอมไม่ได้โอเคครับเดี๋ยวเราไปล่ากันสักหน่อยดีกว่าหลังจากที่เมื่อกี้โดนตบไปนะครับ นี่เอ้ยเพื่อน <laughs> ตกใจโอเคตรงนี้เพื่อนเราน่าจะเคลียร์กันหมดแล้วครับเดี๋ยวเราไปย้ายไปอีกฝั่งคือจุดเกิดแล้วก็อะไรแบบเนี้ยเอ้ย เก็บไปก่อนหนึ่งตัวไอ้พวกจุดเกิดแล้วก็ไอ้จุด spawn point อะไรเงี้ยผมคิดว่ามัน อ้าว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคนะครับหลังจากแมตช์ที่แล้วคือจะบอกว่าเล่นไปแป๊บเดียวเกมมันก็จบผมก็เลย rematch นะครับผมคิดว่าน่าจะ ตัดต่อแล้วก็ให้มันต่อกับเกมเดิมคิดว่าน่าจะได้แต่ว่าเอาเป็นว่ารู้กันว่าผมเริ่มเกมใหม่มา เอาใหม่ใหม่ตั้งสติครับตั้งสติ เดี๋ยวขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน มองหลังมองหลัง มองหลังหน่อยอีกคนนึงมองหลัง <laughs> double kill ไปเฮ้ยแต่ว่าผมโดนล้อมโอ้ยนิดเดียว มากันเยอะจังวะฮิวไม่ทันเลยบอกตรง โอเคเห็น สองคนสามเลยไม่ใช่สอง หนึ่งสองสาม <laughs> หมดบอกเลยหมดเช็ค score kill ตอนนี้6 kill ตาย2เอ้ย ไหนวะ ตรงนี้ดิ เห็นในแผนที่ครับเช็คตำแหน่งในแผนที่ดีๆมันจะช่วยเราได้เยอะมากๆแต่ว่าอย่าดูบ่อยไปดูบ่อยไปก็ตายได้เหมือนกัน โอเคแบบนี้ สไลด์หลบโอเคกด C เป็นการสไลด์ครับระหว่างวิ่งมีคนกำลังมาหรือเปล่ามีคนกำลังมาครับอยู่ด้านหน้า เราก็เล็งรอไปเลยละกันเนี่ย headshot ไปครับวันนี้ได้มา150แต้ม ยิงปกติจะได้100แบบนี้โอเคครับล่วงไป เดี๋ยวขอฮิวก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งโถมกันมาคือโถมกันมาบ่อยเกินฮิวไม่ทันแล้วเนี่ย ฮิวไม่ทันลากไปเขายิงเราไม่ทันว่ะเราก็ลาก ลากแบบเนี้ย hip fire อีกคนนึงตรงนี้ครับ โอ้ยไม่หมดไม่โดนเลยเมื่อกี้ไม่โดนเลยยิงทะลุกับกำแพงได้หรือเปล่าโอ้โหนิดเดียว คือผมสงสัยว่ายิงทะลุกำแพงได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเลยนะยังไม่เคยทดลองด้วยไม่รู้ว่ามันจะโดนจริงหรือมันหรือเพื่อนยิงหรือยังไงกันแน่มันนัวมากครับไอ้นี่อะไรเนี่ยฮะลากหัวไปมีไหม เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ เรียบร้อย <laughs> ตัวปลิว ตัวปลิวจัดๆแต่ก็ได้อยู่ปะ ไม่เร็ว มีคนกำลังมาตรงนี้ผมเห็นก่อนหน้านี้หรือเปล่านี่ไงเรียบร้อย ทำอะไรมองฝั่งนี้หน่อยมองฝั่งนี้หน่อย ดิสโคโคนัทชื่อมะพร้าวเหรอเสียงอยู่ฝั่งนี้ อะไรทำอะไร ลูกซองเหรอผมว่าผมวิ่งถ่ายอะผมไม่ได้ cap เลยเนี่ย cap หน่อยไหมเพื่อนโอเคเดี๋ยวผมพยายามเข้าไป cap หน่อยแล้วกัน มันเห็นตำแหน่งศัตรูอยู่ตรงนี้นี่ นี่หนึ่งคนโอเค cap เร็ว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  เอ้าแพ้โอเคครับ <laughs> ค่าเยอะแค่ไหนสุดท้ายไม่ได้ cap ก็ตายอยู่ดีโอ้ยมีคนกำลังจะมา ยิงผมเลยฮะตรงเนี้ยคะแนน156ต่อ300เลยเหรอห่างกันครึ่งๆเลยเหรอ ทำเป็นเล่นไปนะเนี่ย ดู last kill ครับเรียบร้อย ดูถ้าจะไม่ใช่ทีมเราหรือเปล่า โอเคครับผมคิดว่าแต่ละเกมเนี่ยมันน่าจะจบเร็วนะ ก็ ไปต่ออีกเกมเลยละกันครับ คิดว่าน่าจะเล่นแบบ Port นี่แหละต่อไปเลย แล้วก็เกมต่อไปเนี่ยจะเป็นทีม deathmatch แล้วนะครับผมไม่ใช่การ cap จุดนั่นเอง deathmatch นี่ก็ดีนะตัวใครตัวมันนะครับ แล้วก็ เก็บ score kill ว่าทีมไหนได้เยอะกว่ากันแค่นั้นเอง เฮ้ย SMG สวย ไม่รู้ว่าอยู่ในมือผมเนี่ยมันจะแผลงฤทธิ์ได้ขนาดไหนนะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ ไปดูกันเลย นี่หนึ่ง โอเคหนึ่งคน มีหลังเพียบ แต่ว่าขอฮิวก่อน มาละ ชาร์จ โอเค เก็บหนึ่ง สไลด์ออก ขนาดปรับกราฟิกลงมาแล้ว frame rate ยัง drop ๆอยู่เลยครับ ยังไง ยังไง เมื่อกี้ใครยิงไล่หลัง ตรงนี้ครับ อุ้ยพลาด โอเค โอเค ข้างหน้า ข้างหน้า โอเค เรียบร้อย ขวาอุ้ย ขวาเพื่อนเก็บแล้ว โอเค โอ้ เรียบร้อย วิ่งไม่ทัน ว่าจะจำอ้าวออกมาหาที่กำบังครับ แต่ไม่ทัน เรียบร้อยโดนเขาเก็บไปก่อน โอ้โห ปืนเดิมอีกแล้ว ตามมาหลอกหลอนไอ้ปืนเมื่อกี้ ปืนเกมก่อนหน้า แต่ไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่าผมน่าจะเอาอยู่ คิดว่านะ ตรงนี้ครับคนหนึ่งเฮ้ย โอเค โอเค เก็บสองหัว สองหัวดีกว่าหัวเดียว ตรงนี้ครับข้างนอก ไปไหนแล้ววะ ขวา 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 โอเค เพื่อนเก็บไป เฮ้ย เต็มเต็มเต็ม ยิงกดไปก่อน suppression fire ติดพินว้าเรียบร้อยผมเอง เป็นผมเองที่ติดพิน ตรงนี้ครับ hip fire หนึ่งคน แล้วตรงนี้อีกอ้าวเพื่อนนี่หว่า <laughs> นึกว่าใครเห็นเดินเดินดุ้มๆมองๆอย่างนี้ โอเคครับ เพื่อนเก็บรัวๆ เกมนี้เพื่อนมันเก่งเกิน ตรงนี้ครับ หลังกำแพง อ้าว ไม่มีเหรอ มีปะมีปะมีปะหนึ่งคน หนึ่งคน หนึ่งหัว หลบนี่ ถึงกระสุนมันจะมี60นัดก็จริงครับ แต่ว่าเต็มไว้ดีกว่า แล้วก็ผู้เล่นเกม FPS เนี่ยมักจะติด ยิง3นัดแล้ว reload อ่ะ มีใครเป็นไหมผมเป็นละคนหนึ่งอ่ะ <laughs> ยิงไป3นัดแล้วมันแบบไม่ได้ว่ะมันต้องโหลดมันต้องโหลดอ่ะ ไม่ไหวจริงครับ รูด โอ้โห ไม่หมดว่ะโอ้ถ้าเมื่อกี้ยิงหมดนี่คือมันจะหล่อเท่มากเลย แต่มันไม่ได้ดิ เช็คสกอร์กันหน่อยครับ ตอนนี้เรา9ตาย4ครับ kill 9ตาย4ถามว่าแย่ไหม เพราะว่ามันกลางๆ อันนี้ FK อ่ะ อันนี้ FK เอ้ย ขอปืนพกได้ไหม ไม่มาฮะ คิดว่าไม่รู้เหรอตามมาตั้งนานแล้ว ซ้าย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  ซ้ายหนึ่งตัวเฮ้ยอีกตัวหนึ่ง double double โหลดเร็ว สไลด์ทำไมสไลด์ทำไมฮะสไลด์ทำไม โอเคเช็คในคัน ไป ยิงอะไรอยู่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ไม่ดูหลังเลยคิดว่า15เลยครับตอนนี้ หน้าหนึ่ง อีกหนึ่งคนโอเครัวๆเฮ้ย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  เสียงปืนชัดมากตรงนี้เลย โอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> โคตรนัว ตอนนี้เราอยู่อันดับ2ครับ ผมอยากขึ้นอันดับ1มากๆแต่ว่าเพื่อนเขาคิวไปเท่าไหร่ผมมองไม่ออกน่าจะ27คิวเยอะจัดๆเลย นี่ไง มันนับตามอะไรวะเนี่ยคะแนนเหรอ นึกว่าหัวคิว ว่าเขาอาจจะนับตามคะแนนก็ได้ใครไปรู้ เรียบร้อยครับ victory ไปครับผมด้วยคะแนน100 ต่อ 73อย่างนั้นเหรอห่างกันพอสมควรเลยนะเนี่ยแต่ว่า อีกสักแป๊บหนึ่งเขาอาจจะตามเรามาทันก็ได้ใครไปรู้ครับโอ้เก็บไป2เก็บไป2ใน last kill อย่างนั้นนะ เอาละครับก็จบกันไปนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ Frontlines นะครับอีกหนึ่งเกม FPS ที่ภาพสวยแล้วก็สามารถทำคอมผมกรีดร้องได้เลยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับชื่นชอบกันหรือเปล่านะครับถ้าชื่นชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมเพราะว่าทุกยอดไลค์ทุกยอด sub ทุกยอดคอมเมนต์เนี่ยก็มีความหมายสำหรับผมอย่างมากเลยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมที่สำคัญเลยก็คืออย่างที่บอกไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กันนะคนละที2ทีก็ได้หรือว่าจะกด3ก็ได้เหมือนกันนะโอเคครับก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันครับ